ท่านผู้ชมครับทุกทางออกวันนี้ทีมงานลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างกลุ่มผู้ใช้น้ำกับเทศบาลตำบลท่าพริกเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับหลังจากที่ฟางเส้นสุดท้ายขาดลงเมื่อต้องยกเลิกการใช้ไฟฟ้าเครื่องสูบน้ำเรื่องของเครื่องส่งน้ำด้วยซึ่งเป็นของทางกลุ่มผู้ใช้น้ำทางด้านของนายอำเภอเมืองตราดนะครับต้องมาเป็นตัวละครสำคัญถือว่าเป็นกาวใจที่เข้ามาไกล่เกลี่ยหาข้อยุติร่วมกันครับ
ร้อยยี่สิบสามบาทยี่สิบสองสตางค์เทศบาลตำบลตะพริกไม่มีตังค์จ่ายหรือยังไง
ผมว่าน่าจะมีทางออก นะขอขอขอคุยว่ายังยังถกเรื่องอะไรกันอยู่นะฮะ
การรวมตัวของกลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านหนองโพลงและผู้ใช้น้ำชุมชนบ้านหัวนาตำบลท่าพลิกอำเภอเมืองตราดคือฟางเส้นสุดท้ายถึงการจัดการค่าไฟฟ้าที่เดิมขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาล
เรา เกษตรกรนะครับ ก็ไม่มีปัญญาที่จะไปเอาน้ำจากลำคลองตะพริก เราก็เลยขอให้เทศบาลช่วยนะก็อุดหนุนค่าไฟจนถึงปัจจุบัน เงินที่อุดหนุนให้เท่าไรเราใช้เท่านั้น ล่าสุดนะปีหกห้าเนี่ย ถือมันแรงมากนะแรงมากเราต้องใช้น้ำเยอะ ใช้ค่าไฟไปสองแสนหนึ่งหมื่น เลยมีปัญหากับทางเทศบาลเทศบาลก็ บอกว่าอ้างว่าเราทำผิดระเบียบ เพราะตอนนี้เราเหลืออดจริงๆคือฟางเส้นสุดท้ายมันมาขาดต่อเมื่อ เทศบาล ไปตัดมิเตอร์ออก
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลท่าพลิกเนินทรายยกเลิกมิเตอร์ไฟฟ้าเครื่องสูบส่งน้ำโดยแจ้งเหตุผลภายหลังว่าการติดตั้งมิเตอร์เป็นชื่อของเทศบาลเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแม้ว่าประเด็นนี้จะเข้าสู่วาระการประชุมสภาไปเมื่อกุมภาพันธ์ปี หกห้า แล้วก็ตาม
ผมเนี่ยเพิ่งมาได้สองเดือนแต่ว่าก็พยายามดูเรื่องราวเก่าๆว่าเทศบาลกับกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยเขาก็อุดหนุนช่วยเหลือกันมานานวันหนึ่งเทศบาลก็มองว่า มีความเห็นแตกต่างในเรื่องของการอุดหนุนนะกลุ่มว่าการอุดหนุนแบบนี้ อาจจะไม่ สอดคล้องกับระเบียบกฎเกณฑ์ของภาครัฐวันนี้เนี่ยมิเตอร์เนี่ย เป็นของชื่อของผู้ใช้ไฟนะเป็นชื่อของเทศบาลท่าพริกเนินทรายนะครับทางท่าพริกเนินทรายเทศบาลก็ ยกเลิกมิเตอร์ นะยกเลิกมิเตอร์ซึ่งอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้เหตุการณ์มันก็เริ่มขัดแย้งกันมากขึ้นมากขึ้นแต่ว่าใจกลางปัญหาจริงๆอ่ะอยู่ที่เรื่องของการอุดหนุน นะฮะค่าค่าไฟ ซึ่งชาวบ้านต้องใช้ค่าไฟเนี้ยในหน้าแล้งอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อดึงน้ำไปจ่ายให้กับชาวบ้านที่เป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำ
เราในฐานะผู้ปกครองท้องที่ก็คือสร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวบ้านอยู่ร่วมกันให้ได้ เนาะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำหรือ คนทั่วไปหรือชาวตำบลเนินทรายหรือชาวท่าพริกก็คือเราต้องอยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลเนาะเราอย่าเอาเรื่องของความขัดแย้งเนี่ย มาเป็นตัวทำให้เรา มีความขัดแย้งกันไปต่อไปในภายข้างหน้าเนาะส่วนราชการก็เข้ามาเข้ามาคุยเนาะหาทางออกให้กับเราได้แล้ว
ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์การเจรจาไก่เกลี่ยหาทางออกเห็นผลเมื่อนายกเทศมนตรีควักเงินส่วนตัวจ่ายค่าไฟฟ้าค้างจ่ายและกลุ่มผู้ใช้น้ำยื่นเอกสารเปลี่ยนแปลงชื่อมิเตอร์ไฟฟ้าเป็นของกลุ่มผู้ใช้น้ำขั้นตอนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดจึงเกิดขึ้น
ตอนนี้นะครับในส่วนของทางเทศบาล ตำบลท่าพริกเนินทรายเนี่ยก็ได้มาชำระในส่วนของค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เราจะนำมิเตอร์นะครับไปติดตั้งบริเวณจุดสูบน้ำบ้านไร่พง เมื่อติดตั้งมิเตอร์เรียบร้อยทำในระบบเรียบร้อยนะนะครับเราก็จะมีการโอนเปลี่ยนชื่อให้ทางเทศบาลเนี่ย ทำหนังสือในลักษณะของการโอนเปลี่ยนชื่อมาอีกครั้งหนึ่งเป็นชื่อของกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อให้กลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยไปบริหารจัดการในกับเทศบาลในส่วนของการของงบประมาณสนับสนุน น่าจะสมบูรณ์ครับผมน่าจะไม่เกิน ยี่สิบ วันครับ
ด้วยข้อพิพาทปมบาดหมางจากความทุกข์ใจของชาวบ้านกลัวว่าแล้งนี้จะไม่มีน้ำรดพืชผลทางการเกษตรแต่ระเบียบทางราชการก็ต้องยึดถือการแก้ไขปัญหาจึงต้องยึดความถูกต้องควบคู่กับหลักมนุษยธรรม
เราเริ่มต้นจากปัญหาใจกลางก่อนก็คือวันนี้ไฟอ่ะมันไม่ มันไม่เดินแล้วนะครับและประกอบกับเมื่อเดินแล้วเนี่ย หลักเกณฑ์ของภาครัฐอย่างหนึ่งคือมิเตอร์ต้องเป็นชื่อของกลุ่มผู้ใช้น้ำเป็นชื่อเทศบาลไม่ได้นะครับผมก็ได้คุยทางทั้งผู้บริหารแล้ว ท่านก็เห็นชอบตามนั้นนะครับผู้บริหารก็ยินดีที่จะ ดูแลค่าไฟที่ค้างอยู่ทั้งหมด แล้วก็ต้องมีภารกิจที่สองคือพอต่อไฟแล้วเราต้องเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเพื่อให้กลไกเนี่ยมันรองรับการสนับสนุนของภาครัฐเนี่ยในอนาคต นะเพื่อให้ปัญหาเนี่ยมันการช่วยเหลือชาวบ้านมันเกิดความยั่งยืนต่อไปซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้เคลียร์ทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยนะครับ
ออกมาในแนวทางที่เราต้องการแล้วนะ ทางการ เราต้องการแล้วนะว่าเราต้องการให้มันยุตินะพอแล้วครับพอใจแล้วครับข้อตกลงที่เราตกลงกันว่าจะไงก็ระหว่างกลุ่มผู้ใช้น้ำกับเทศบาลก็จะทำการเจรจากันโดยสันติวิธีนะเราจะไม่มีอีกแล้ว คิดไว้ว่านะไม่มีแล้วที่สำหรับไอ้เรื่อง ที่จะมาประท้วงกันอีกเนี่ยไม่มีแล้ว
คืนและแจ้งจดมิเตอร์ไฟฟ้าอย่างถูกระเบียบ ทางออกที่ลงตัวทั้งสองฝ่าย